วันนี้ยังไม่มานาน
อะไรนะ
วันนี้ยังไม่อาบน้ำ
ได้เหรอ
หนูทำอะไรหนูจะพักผ่อนใช่ปะ
พักผ่อน
พักผ่อนเราวันนี้
แม่ขอหนึ่งวัน
ทำงานไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยแค่ไหน
เหนื่อย เหนื่อยเยอะๆ
เออ มันแสบเหนื่อยแค่ไหน
เหนื่อยเยอะๆ
เออ ก็ไหนหนูบอกว่าเหนื่อยนิดเดียวไม่ใช่หรอ
เหนื่อยเยอะๆ
อ้าว
เหนื่อยนิดเดียว
เออ
เหนื่อยเยอะๆ
นิดเดียวทำ นิดเดียวทำมืออย่างนี้นิดเดียว
เดียว
เออ
ใหญ่
ไม่ได้เหนื่อยใหญ่ๆนะเหนื่อยกันเขาเขาเหนื่อยกันนิดเดียว
ใหญ่
ไม่มีใครเหนื่อยเยอะ
ใหญ่ มันน่าเหนื่อยเยอะๆ
ๆไม่มีใครเหนื่อยเยอะ
เหนื่อยเยอะๆ
ๆเขาเหนื่อยกันนิดเดียว
เหนื่อยเยอะ
นิดเดียวทำมือไงนิดเดียว
ๆเยอะๆ
ระวังตกนะจะช่วย
เอออยากได้นี่จังเลยเก้าอี้พ่อ ช่วยเขาจัดหน่อย ดูดิดูวัสดุดิ
เก้าอี้อะไร
นี่คือสั่งเองด้วยแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า
ไม่เอาเก้าอี้อะไร
อาจจะวางกล้อง
ไม่ได้เมย์ไม่ได้นั่งใช่ปะ
น้องเองเนี่ย
ไม่ อะไรไม่รู้อะทั้งของจำเป็นแล้วก็ของที่ต้องทำงาน แบบมันไม่ไหวแล้วอะทุกคนสภาพบ้าน
โมเน่จะไม่เล่นแล้วหรอ หืม
หนูเดินเองไม่ได้นะลูก
ลื่นนะคะ จะขึ้นแล้วใช่ไหม
หนูจะไปไหนแม่จะเก็บแกะของตรงนี้
แล้วไม่แกะของกับแม่หรอ
แม่จะเล่นบับเบิ้ลจะเอาให้ไหม
ไม่เล่นบับเบิ้ลแม่หรอ
รอแป๊บนึง
รอก่อนนะรอก่อนนะลื่น
เออ
น้องโซน้องโซอาบน้ำอยู่รอแป๊บนึง
นะ ลื่นนะแล้ว
เออ
อาบน้ำ
อาบน้ำเหรอ
ไม่อาบน้ำ
เออเล่นเราไปเล่นเดี๋ยวเขาไม่มีเพื่อนเล่นไงเขาก็จะเหงา
นะอ่ะลื่นนะลื่นนะ ไม่เล่นน้ำแล้วหรอ
กระโดดไปกระโดดเข้าสระ
บับเบิ้ล
บอกพ่อจิ
บับเบิ้ลอยู่ไหน
ขอพ่อขอบับเบิ้ลอีก
บ้าแบบจะบ้าแบบ
ไกลไป
อะไรอ่ะ
บับเบิ้ล
นี่ไง นี่ไง เล่นไหม เล่นกับพ่อไหมเดี๋ยวพ่อลงด้วยอ่ะ
เอาไหมเอาไหม
เอานะ
นี่หยุดละหยุดละหยุดละ
เอาไปเอากาแฟมาวางใกล้
นี่ไงฟองอ๋อจะเป่าใช่ไหม ได้ได้ได้
ๆเอาตรงนี้เลยพ่อ เฮ้ยมันเปียกแน่เข้ามาได้ยันตรงนี้อะแบบแผ่นเล็กอะ
วันนี้กด รอพ่อ
บังไหมอ่ะ
ไม่บังเลย ตรงนี้ แต่พ่อไปเอาบับเบิ้ลมา
กอดอกรอกอดอกรอ
โซเล่นน้ำอีกไหมพ่อเล่นเนี่ย
เป่า
บิเบอร์บิบิตาบิตา บิ
พ่อถือให้เดี๋ยวหก
บิบิไว้
ไม่เล่นเหรอ
บิไม่เล่น
โอเคปิดละ
เบิด
เอาไม่เปิด
เบิด ไอ้ผู้ใหญ่
ให้ให้ให้ผู้ใหญ่หรือให้เด็ก
ไอ้เด็ก
อ่า ของเด็กหรือของผู้ใหญ่ เป่าห่างๆปากหน่อย
ขอพี่ขอมีดเรียงนะ ไอ้คัดมีดเลยน่ะ
อีกเออ อีก เออ
มีดสเต็กอะ ระวังนะพี่อ้ออย่างนี้พัง อันที่สี่แน่นอนหมด
หมดแล้ว
หนูต้องถือนะ อันที่สี่เราเราต้องถือให้เขาเขาไม่รู้เขาพยายามแล้ว
ของเด็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่ หก
เป่า อีก เป่ายังไงลูก นี่ดูพ่อเป่าให้ดู เป่าเบาๆ เป่าเบาๆ เบาๆ อ่ะ เอ้ย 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 เออ
พี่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 ส้มอยู่กับเมย์คนนึง
เอ้ย
บิ
อุ้ย
บิ
โอ้โหพ่อเป่าเอง
แซกไปสั่งไก่อะไรปะไก่ใหญ่แพ็คเล็กแพ็คใหญ่มาหาย
ไม่เลย ไม่เลยครับ
อ๋อ พี่คนนั้นพี่พี่แน่เลย
บับเบอร์บับเบอร์
ค่ะอะไร
แต่นี่อันนี้น่าจะเป็นงานรีวิว
แล้วอันนี้ของใคร รับเบอร์ของเด็กหรือผู้ใหญ่ อ่ะ
เปิ้ลเหรอ
เด็กหรือผู้ใหญ่
อันนี้ผู้ชายอันนี้เด็ก
อ่ะคนไหนเบบี
อันนี้ตัวนี้
คนไหน
ตัวนี้
เอ้ยแล้วคนไหนผู้ใหญ่
อันนี้
หรอ ใช่หรอ
เออทำไมตัวอักษรมันจับหัวนะ
ผู้ใหญ่ยกมือขึ้น
เพราะเราไม่ได้อะไรกล้องหน้าแล้ว
ยกมือ
ใช่
ผู้ใหญ่เดือดแล้วนั่นหน่อยนะเปิดไว้
เปิด
มันก็หันกล้องหน้า
เสียไหมเนี่ย
อืม
อ่ะ
ไม่เป็นงานรีวิวของนี้เลย
ไม่
เสียเลย
หมดหมดเลย
ต้องแช่
ไม่เป่ากันสิงั้นปิดไว้นะ
ดูไว้
แล้วถ้าหกยาไม่โอเคนะ หกก็หมดแล้ว